กลายเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของวงการไลฟ์ขายของออนไลน์สำหรับนักร้องสาวสุดสตรอง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ล่าสุดถูกพิธีกรสาวอารมณ์ดี ต้นหอมศกุนตลา ออกมาพูดถึงและชื่นชมว่า เป็นมิติใหม่แห่งการไลฟ์ขายของที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทย เจนนี่ขึ้นชื่อเรื่องความเรียล และพลังในการสื่อสารกับผู้ชม ซึ่งแต่ละการไลฟ์ของเธอสร้างยอดขายถล่มทลาย แตะหลักล้านไปจนถึง 10 ล้านบาทต่อครั้งเลยทีเดียว แต่ที่ทำให้คนพูดถึงหนักมากคือ เจนนี่บอกราคาค่าจ้างรับงานแบบตรงๆ ไม่อ้อมค้อมกลางไลฟ์สด บอกเงื่อนไขชัดเจนต่อหน้าผู้ชม พร้อมดีลกับลูกค้าทันทีในไลฟ์ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อน ต้นหอมถึงกับต้องออกมาโพสต์ชื่นชมว่า เจนนี่คือการสร้างมิติใหม่แห่งการไลฟ์สด ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของการขายของออนไลน์ ทั้งความโปร่งใส บอกราคารับงานตรงไปตรงมา แบ่งผลประโยชน์กันตรงนั้น ชาวบ้านร้านตลาดเห็นหมด เป็นคอนเทนต์ที่นักการตลาดหลายคนยังต้องวิเคราะห์ นอกจากนี้ต้นหอมยังพูดถึงพลังใจของเจนนี่ ว่าเป็นคนที่ผ่านดราม่ามันหนักมาก แต่ยังยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง แถมยังเป็นแม่ค้าไลฟ์สดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทำแบรนด์ทั่วประเทศ บอกได้คำเดียวว่า เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ไม่ได้แค่ร้องเพลงเก่ง แต่ยังเป็นเจ้าแม่ไลฟ์สดของจริง ที่เปลี่ยนมุมมองการตลาดออนไลน์แบบไม่เหมือนใคร